สวัสดีครับเพื่อนๆ Kaito Kouhei ฮะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึง small talk นะครับ small talk part ของไคโตะเนี่ย ไคโตะก็จะมาพูดถึงหัวข้อต่างๆนะครับ ในช่วงเช้า ถ้าทำวิดีโอคล่องๆแล้วก็คงจะมาทุกเช้านะครับสำหรับ small talk นะครับ ไคโตะก็จะพูดถึงเรื่องทั่วๆไปนะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะเป็นบทความที่ไคโตะชอบดูชอบอ่านนะ ไคโตะเนี่ยจะชอบอ่านเกี่ยวกับพวกบทความจิตวิทยา แต่ส่วนใหญ่จะชอบอ่านแบบเป็นเกมนะ ไม่ใช่บทความที่เออเป็นการศึกษาอะไรเบอร์นั้นนะ เพราะว่าอ่านขนาดนั้นไคโตะก็ง่วงเหมือนกันนะ เออวันนี้ก็เลยเอาแบบทดสอบนะครับ แบบสนุกๆมาให้เพื่อนๆได้ลองทำกันบ้างเนาะ แบบทดสอบวันนี้นะครับ ก็จะมีเป็นสี่ข้อ ก็จะมีพวก A B C D ให้เราเลือกเป็นช้อยนะ ก็ถ้าใครเลือกอะไรแล้วก็ต้องจำไว้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเฉลยออกมาแล้วลืมก็เสร็จเลยจำไม่ได้อีก ก็เลือกแล้วก็จำไว้ด้วยนะ คำถามนะครับ ถ้าถามว่าจุดอ่อนและทัศนคติของคนเรามีอะไรบ้างเนี่ย เชื่อว่าทุกคนก็คงตอบได้ทันทีหรือบางคนก็อาจจะลังเลไม่รู้จะตอบอะไร แต่สำหรับวันนี้นะครับ ก็ให้เลือกช้อยเลยนะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มคำถามแรกกันเลย ข้อที่หนึ่งนะครับ มีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นในหมู่บ้านของคุณ ตำรวจควบคุมผู้ต้องหาไว้สี่คน ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานและการอ้างที่อยู่ขณะเกิดเหตุ แต่ในความรู้สึกของคุณแล้วคุณคิดว่าใครที่น่าสงสัยที่สุด A อ่ะเตรียมตัวเลือกแล้วนะ A ศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัย B นักร้องวัยรุ่นยอดนิยม C นักเขียนการ์ตูน D คุณป้าที่ทำงานพาร์ทไทม์ อ่า A B C D ถ้าเพื่อนๆเลือกแล้ว เก็บไว้ก่อนนะ ไปข้อที่สองก่อน ข้อที่สองนะครับ วันหนึ่งในช่วงปิดเทอม คุณออกไปเที่ยวต่างจังหวัด แต่พอขึ้นรถไฟไปแล้ว คุณเพิ่งนึกได้ว่าลืมหยิบของใส่กระเป๋าไปอย่างหนึ่ง ขี้ลืมจริง คุณคิดว่าของสิ่งนั้นเป็นอะไร A ขนม B แปรงสีฟัน C ร่ม D เกม <laughs> อันเนี้ยไม่ต้องคิดเลยเพราะว่าไคโตะลืมบ่อยอยู่แล้ว อ่า ต่อไปนะครับ ข้อที่สามนะ ข้อที่สาม ถ้าได้รับพรวิเศษหนึ่งข้อ คุณจะเลือกอะไร A ยาเปลี่ยนเพศ B พรมวิเศษ C ยาที่ทำให้ไม่แก่ไม่ตาย D กระจกที่มองเห็นอนาคต อ๋อ ไคโตะก็เลือกได้เลยเหมือนกัน ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อที่สี่นะครับ สุดสัปดาห์นี้คุณวางแผนไปเที่ยวทะเล เพื่อไปเล่นสกายไดวิ่ง สกายไดวิ่งก็คือเครื่องร่อนแบบไม่มีเครื่องจักรนะ ซึ่งเมื่อเครื่องลอยอยู่บนฟ้า คุณคิดว่าเครื่องจะพาไปลงที่ไหน A ทุ่งหญ้า B ยอดเขา C ทะเล D บนตึกสูงในเมือง ตอนนี้เพื่อนๆน่าจะได้คำตอบครบแล้วนะ ทั้งสี่ข้อ เดี๋ยวเราไปดูคำถาม เอ้ยไม่ใช่ ไปดูคำตอบกันเลย ไม่ถามแล้ว คำตอบนะครับสำหรับข้อแรก เออ ข้อที่หนึ่งเนี่ย มันจะบ่งบอกว่าทัศนคติของคุณมองคนเป็นอย่างไร ถ้าเพื่อนๆเลือกศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัย หมายความว่า คุณเป็นคนที่เชื่อสนิทใจว่าคนที่ยิ่งใหญ่มักเป็นผู้บริสุทธิ์ ดังนั้นคุณจึงเชื่อข่าวต่างๆ ทั้งข่าวดีข่าวลือที่เขียนลงในหน้าหนังสือพิมพ์ เป็นคนที่มุ่งมั่นว่าจะต้องประสบความสำเร็จในด้านการเรียนและหน้าที่การงาน สำหรับคนที่ตอบว่านักร้องวัยรุ่นยอดนิยม เป็นสัญลักษณ์ของจินตนาการและเพศตรงข้าม ดังนั้นใจของคุณจึงมักไล่ตามจินตนาการและคิดถึงเรื่องความรัก รู้สึก จริงจังทั้งเวลาที่อกหักและเวลาอยากมีความรัก เมื่อเหนื่อยก็จะหยุดพักแล้วกลับมามีความรักใหม่อีกครั้ง สำหรับคนที่เลือกนักเขียนการ์ตูน คุณมักให้ความสำคัญกับความรู้สึกเป็นคนที่มีเพื่อนสนิทอยู่มาก ซึ่งสนใจในเรื่องเดียวกันและมีความฝันเหมือนกัน สำหรับคนที่เลือกคุณป้าที่ทำงานพาร์ทไทม์ แสดงถึงชีวิตที่ราบเรียบ คุณคิดว่าเมื่อแต่งงานแล้วก็มีลูกสร้างครอบครัวมีชีวิตที่มีความสุข ใครตัวเรื่องคุณป้าครับ อืม เพื่อนๆเลือกอะไรกันเลย ต่อไปเป็นคำตอบของข้อที่สองนะ อันเนี้ยไคโตะอะไม่ต้องคิดเลยเพราะว่าไคโตะจะลืมบ่อยที่สุดก็คือแปรงสีฟัน <laughs> คำถามข้อที่สองนะ จะบ่งบอกจุดอ่อนในใจของคุณ ถ้าเพื่อนๆเลือกขนม แสดงถึงการร้องขอและอยากถูกตามใจ จริงๆแล้วคุณเป็นคนละเอียดรอบคอบ เมื่อทำอะไรก็หมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้น จนทำให้คนอื่นคิดว่าคุณเป็นคนไม่ค่อยสนใจ เรื่องคนรอบข้างสักเท่าไหร่ เรียกว่าเอาแต่ใจอยู่เหมือนกัน ดังนั้นจึงอยากลองให้เอาใจเขามาใส่ใจดูบ้าง ใจเขามาใส่ใจเราสินะ ประมาณนี้มั้ง คนที่เลือกร่มนะครับ แสดงถึงจิตใจที่ปกปิด มีนิสัยขี้ตกใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆของคนอื่น ดูภายนอกเหมือนเป็นคนกล้าแต่ความจริงแล้วต้องการปกปิดความอ่อนแอของตัวเอง แม้ว่าคนรอบข้างจะไม่ได้ว่าอะไร แต่คุณก็ชอบพูดเรื่องที่ทำไปแล้วว่ามันไม่ดี หรือน่าจะทำให้มันดีกว่านี้ ดังนั้นจึงอยากให้คุณสงบจิตใจบ้าง แล้วรู้จักค่อยคิดทบทวนบ้างสักนิดนะครับ สำหรับคนที่เลือกแปรงสีฟันนะไข่ตัวเอง แสดงถึงความเข้าใจแม้คุณจะเข้าใจในเรื่องต่างๆ แต่มักจะพูดไม่ตรง ดังนั้นจึงอยากให้คุณเข้มแข็ง กว่านี้ให้มาก
อืม มีแค่นี้เองเหรอ สั้นจัง
คนที่เลือกเกมแสดงถึงความรุนแรงในการแข่งขัน เป็นคนที่อยากจะเอาชนะคนอื่น แต่ส่วนใหญ่จะเก็บความรู้สึกไว้ไม่กระทำ แต่จะแสดงออกมาเป็นคำพูด เช่น การพูดเหน็บแนมเป็นต้น อืม ไม่รู้ตรงว่านะ อืม ก็ไม่เชิง ต่อไปข้อที่สามนะครับ เอ่อ คำถามที่สามเนี่ย บ่งบอกทัศนคติของคุณเรื่อง การเงิน อันนี้ไคโตะเลือกกระจก อืม กระจกที่มองเห็นอนาคตนะ เอ่อ สำหรับคนที่เลือกยาเปลี่ยนเพศ เป็นคนขี้เหนียวกับเพศเดียวกัน แต่ใจกว้างกับเพศตรงข้าม ซึ่งนอกจากปัญหาความสัมพันธ์กับเพื่อนเพศเดียวกันแล้ว คุณต้องระวังเรื่องการใช้เงิน เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับเพศตรงข้ามด้วย คนที่เลือกพรมวิเศษ คุณมักชอบที่จะลองทำนู่นทำนี่ไปเรื่อย เพื่อเป็นการตอบความต้องการของตัวเอง แต่สำหรับเรื่องการจ่ายเงินซื้อสิ่งของต่างๆ คุณจะคิดแล้วคิดอีก ดังนั้นจึงไม่รู้จักคำว่าฟุ่มเฟือยสักเท่าไหร่ ก็ดีสิ คนที่เลือกยาที่ทำให้ไม่แก่ไม่ตายนะครับ แสดงว่าคุณเป็นคนที่รู้จักชื่นใจทุกครั้งที่เห็นตัวเลขในสมุดบัญชีธนาคารมีมากขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ก็อยากให้คุณเอาเงินไปซื้อสิ่งต่างๆเพื่อแลกกับความสุขของชีวิตดูบ้าง สำหรับคนที่เลือกกระจกที่มองเห็นอนาคต แต่ตัวเลือกนะ คุณเป็นคนที่คิดก่อนใช้เงินกับเรื่องทั่วไป แต่ก็ยังเสียเงินให้กับเรื่องไม่เป็นเรื่องอยู่เยอะ โดยเฉพาะการกินอันนี้ ใครตัวตอบเอง ดังนั้นจะใช้เงินซื้ออะไรก็อยากให้คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนเสมอ ไคโตะหมดเงินเยอะมากเลยกับเรื่องการกินนะบอกเลย <laughs> น้ำอะไรเงี้ย ชอบจัง สำหรับคำถามข้อที่สี่นะครับ เป็นคำถามที่บ่งบอกทัศนคติเรื่องการแต่งงานและความรู้สึกที่มีต่ออนาคต เอ่อ อันนี้ไคโตะเลือกทุ่งหญ้านะ คนที่เลือกทุ่งหญ้า นะ นี่ไง เป็นคนที่อยากติดต่อกับเพศตรงข้ามอย่างเท่าเทียมกัน ชอบการแต่งงานแบบเรียบง่าย มองเห็นภาพตนเองและคนรัก ดูแลกันนั่งจิบน้ำชาเป็นเพื่อนกัน จนกระทั่งแก่เฒ่ากลายเป็นคุณตาคุณยาย
เปลี่ยนเป็นจิบกาแฟได้ไหม
ต่อไปนะครับ สำหรับคนที่เลือกยอดเขา เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน ชอบคนที่มีการศึกษาสูง ฐานะดี การงานดี หน้าตาดี และแต่งตัวดี เรียกว่าชอบคนที่ perfect นั่นเอง สำหรับคนที่เลือกทะเลครับ เป็นคนที่มีความอดทนสูง ไม่คาดหวังในตัวคนรักมากจนเกินไป แต่อยากให้เลือกคนรักให้ดี อย่าเลือกเพราะว่ามีคนยุ เพราะถ้าเกิดเรื่องผิดขึ้นมาตัวคุณเองก็จะลำบาก สำหรับคนที่เลือกบนตึกสูงในเมืองหลวง หมายถึงว่าคุณเป็นคนที่วาดฝัน วาดฝัน วาดฝัน วาดฝันไว้สูง ชอบทำงานมากกว่าคิดเรื่องการมีครอบครัว ถ้ามีคนรักก็จะให้ความสำคัญกับงานมาก่อน แต่ก็ยังให้ความสำคัญกับชีวิตแต่งงานอยู่ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ เอ่อ เฉลยของทุกๆข้อ แล้วก็คำถามทุกคำถามก็มันจะบ่งบอกถึงทัศนคติ แต่จะตรงจริงไม่จริง ตรงแค่ไหน อันนั้นเรื่องของแต่ละคนนะ เพราะว่าไคโตะเอามาให้เล่นเล่นๆเฉยๆนะครับ สำหรับ small talk นะครับ ก็ของไคโตะเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องทั่วไป บางทีก็ เอ่อ มีเกมมาให้เล่น มีคำถามอะไรประมาณนี้มาให้เพื่อนได้เล่นๆกันนะครับ หรือบางทีก็อาจจะคุยเรื่องกินนะ เพราะว่าไคโตะก็ชอบกินเหมือนกันนะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ รักษาสุขภาพ ยังไงก็เจอกันรอบหน้านะครับ บ๊ายบายนะ